Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Oh, sorry, is this on?
เคลลี่คิงหรือ Codename Sydney อาชญากรสาวชาวออสเตรเลียที่รู้จักกันดีในเมืองเมลเบิร์น Sydney ก็ได้สร้างชื่อเสียงมากมายครับตอนที่อยู่กับแก๊งดิงกอสนะครับซึ่งนี่ก็เป็นสังกัดเก่าของเธอนะก็เป็นสังกัดโจรเหมือนกันนั่นแหละ Sydney มาปรากฏตัวครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาในขณะที่แก๊ง Payday กำลังปล้นและสู้กับตำรวจอยู่ครับผมสิ่งที่ Sydney ทำนั้นบ้าระห่ำมากๆนั่นก็คือการปล้นแก๊ง Payday อีกทีหนึ่งและเธอก็ไม่ได้มากับแก๊งไม่ได้มาอะไรครับเธอมาคนเดียวครับผมโอ้โหใจเด็ดแต่แน่นอนครับความพยายามที่จะปล้นเงินจากแก๊ง Payday นะฮะก็ไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าแก๊ง Payday เขาทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็แต่ละคนก็เหมือนไม่ใช่มนุษย์ยังไงไม่รู้นะครับความสามารถเก่งชิบหายแต่ถึงจะบอกว่าไม่สามารถปล้นเงินจากแก๊ง Payday ได้แต่ว่าก็เกือบจะสามารถปล้นได้นะผมแสดงว่า Sydney มาคนเดียวเนี่ยมีฝีมือขนาดนี้แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับจากเหตุการณ์นี้ทำให้แก๊ง Payday และตำรวจที่กำลังสู้กันอยู่นะขณะนั้นก็ต่างก็งงครับว่ามือที่3แม่งมาจากไหนนะฮะหลังจากจบเหตุการณ์นี้ไปทุกคนก็ต่างหลบหนีกันมาได้นะผมแก๊ง Payday ก็หลบหนีมาพร้อมเงิน Sydney ก็หลบหนีออกมาได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เงินจากแก๊ง Payday ไปนะการปรากฏตัวของ Sydney ในครั้งนี้นะผมทำให้พวกตำรวจเนี่ยต่างเป็นกังวลไปอย่างมากเพราะว่าฝีมือของ Sydney นะมันของจริงนะฮะแล้วก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกชักชวนโดยเบนเพื่อที่จะเข้าแก๊ง Payday ไปก็ได้ถ้าเกิดเข้าไปแล้วก็มันงามไส้ของตำรวจแน่นอนและสิ่งที่ตำรวจกังวลที่สุดนั้นก็เป็นจริงครับผมเบนได้ติดต่อ Sydney เพื่อที่จะชวนเข้าร่วมแก๊งครับผมและตัว Sydney เองก็ say yes ที่จะเข้าแก๊งด้วยนะครับในช่วงแรกๆที่ Sydney ได้เข้าร่วมแก๊งเนี่ยก็ไม่เป็นที่ไว้วางใจเลยนะครับผมสำหรับคนในแก๊งเพราะว่าการปรากฏตัวของ Sydney นะมันไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่นะผมมาถึงก็จะมาปล้นเขาและอยู่ๆก็จะมาเป็นพวกนะก็ของอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาผ่านๆไป Sydney ก็ได้แสดงผลงานให้ดูว่าเธอเนี่ยของจริงและก็ไว้ใจได้นะครับส่วนอาวุธข้างกายนั้นก็คือปืน Bullet Rifle ครับผมปืนสายบวกสายลุยของ Sydney นั่นแหละนะครับส่วน perk ประจำตัวของตัวละคร Sydney นั้นก็คือ perk Anarchist นะครับผมเป็น perk ที่เทพมากๆ perk หนึ่งนะครับถ้าพูดถึง perk ระดับ top ๆก็อันนี้ก็ต้องยังไงก็ต้องติดแน่นอนนะครับผมก็ถ้าใครไม่มีก็ลองไปซื้อมาเล่นได้นะครับผม perk นี้เก่งจริงๆส่วน perk มันเก่งมันเจ๋งยังไงก็เดี๋ยวรอดูคลิปช่องโชกเกอร์คิวแล้วกันนะถ้าเกิดลงคลิปเดี๋ยวผมวางไว้ข้างบนเนี่ยตรงมุมๆให้แล้วกันโอเค ก็สำหรับประวัติตัวละคร Sydney ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ห้าวเป้งและเก่งกาจตัวหนึ่งเลยสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวลืมบอกเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำคลิปประวัติตัวละครให้ครบทุกตัวนะผมแล้วก็จะไม่ได้ทำในส่วนของเนื้อเรื่องแยกนะผมจะทำแค่เนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวแล้วก็จะจบกับเกมนี้แล้วนะบอกไว้ก่อน โอเคเราเดินทางกันมามากพอแล้วสำหรับเกมนี้นะก็ถึงเวลาที่ต้องจบแล้วเพราะผมเองก็ไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วนะผมเดี๋ยวจะทำคลิปให้ครบแล้วก็จะรวมเป็นคลิปเดียวแล้วก็เราจะจบกันแล้วโอเคบ๊ายบายครับผม